หากคุณคิดว่าการเรียนระดับประถมศึกษาเป็นการเรียนแบบเดิมๆ ทำแต่สิ่งเดิมๆ คุณลืมไปได้เลยค่ะ เพราะที่โรงเรียนบ้านหนองเจริญของเราไม่ทำแบบนั้นแน่นอน โรงเรียนบ้านหนองเจริญ โรงเรียนคุณภาพ สแตนด์อโลน ตั้งอยู่ที่หมู่หกตำบลลิถิตอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก
เด็กๆ จะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน โดยเราจะเน้นให้เด็กๆ ได้สัมผัสกับประสบการณ์จริง เรียนรู้จริง เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูล ความรู้ และทักษะที่น่าสนใจผ่านกิจกรรม Active Learning ของทุกกลุ่มสาระวิชา โรงเรียนของเรายังส่งเสริมนักเรียนที่รักและชื่นชอบในการเล่นกีฬา การออกกำลังกาย อนาคตอยากเป็นนักกีฬา โดยเราจะเน้นเสริมสร้างความรู้ และทักษะการเล่นกีฬาให้เด็กเพื่อต่อยอดในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น
และที่ว่ามาทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การบริหารของนางสาวกัญญาพักอยู่อุย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเจริญ ปัจจุบันมีครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสี่ คน
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน แบ่งออกเป็นระดับประถมวัย สามสิบหก คน และระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยหนึ่ง คนค่ะ
การจัดการศึกษาปฐมวัย การจัดห้องเรียนมีความน่าสนใจ เอื้อต่อพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็ก มีพื้นที่เพียงพอต่อการปฏิบัติกิจกรรม มีการจัดมุมประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ ภายในมุมต่างๆ มีสื่อและของเล่นอย่างหลากหลาย ซึ่งเพียงพอกับจำนวนเด็กในห้องเรียน มีการจัดป้ายนิเทศ สถานการณ์ปัจจุบัน หรือสิ่งที่เด็กๆสนใจ และจัดให้มีพื้นที่สำหรับการแสดงผลงานของเด็ก มีพื้นที่ไว้เก็บเครื่องใช้ส่วนตัวทั้งของครูและของเด็ก ภายในห้องเรียน สะอาด เป็นระเบียบ ถูกสุขลักษณะ มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทได้สะดวก จัดสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ สวยงาม ร่มรื่นและปลอดภัย มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูจัดประสบการณ์ตามแผน โดยบูรณาการผ่านกิจกรรมการเล่น กระตุ้นให้เด็กทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ส่งเสริมพัฒนาการทุกด้านด้วยการปฏิบัติจริง และสอดคล้องกับการทำงานของสมอง จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ มีการนำหรือใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจัดประสบการณ์ได้เหมาะสมกับเนื้อหาในวัยของเด็ก เด็กได้แสดงออกอย่างอิสระและเรียนรู้อย่างมีความสุข สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมตามตารางกิจกรรมประจำวัน ยืดหยุ่นได้อย่างเหมาะสม มีการบันทึกผลการประเมินพัฒนาการเด็กรายบุคคลอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน โดยประเมินพัฒนาการครบทุกด้านตามสภาพจริง ใช้เกณฑ์การประเมินพัฒนาการที่ชัดเจน มีวิธีการ และเครื่องมืออย่างหลากหลาย เหมาะสมกับวัยของเด็ก สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ มีการสรุปผล การประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายด้านทั้งสี่ด้าน และรายงานผลให้ผู้บริหารโรงเรียน พ่อแม่ ผู้ปกครอง รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ ได้มีส่วนร่วมในการประเมินพัฒนาการ และนำผลการประเมินพัฒนาการไปใช้ปรับปรุงและพัฒนาเด็กต่อไป ครูมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนที่เป็นปัจจุบัน สามารถนำผลวิจัยในชั้นเรียนมาพัฒนานักเรียนในด้านกล้ามเนื้อเล็ก ให้มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย และนำผลการจัดการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จมาพัฒนาการการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนอย่างมีคุณภาพ ครูมีนวัตกรรมพัฒนานักเรียนในระดับปฐมวัยเรื่อง การส่งเสริมพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อเล็ก โดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ และนำมาจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้ประสบความสำเร็จ และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย โรงเรียนมีการประกาศนโยบายประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ให้เป็นปีที่ปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ให้ครูและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดำเนินการส่งเสริมการอ่านและการเขียนของนักเรียน ดำเนินการประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียนในทุกระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก นำผลการประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียน มาวิเคราะห์สภาพปัญหา สาเหตุ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนา และส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ทุกระดับชั้นเป็นรายบุคคล จัดทำแผนพัฒนาและซ่อมเสริมที่เหมาะสมกับสภาพปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคล มีระบบบริหารจัดการให้มีผู้รับผิดชอบโครงการ แก้ปัญหาการอ่านและการเขียนของนักเรียนโดยตรง โดยประสานความร่วมมือระหว่างครูภาษาไทย กับคณะครูทุกกลุ่มสาระ ร่วมกันรับผิดชอบ และแก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียนของนักเรียนในทุกระดับชั้น โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย โดยเน้นคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู และการบริหารจัดการที่ดี และจัดเก็บไว้ในงานประกันคุณภาพของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และชุมชนท้องถิ่น ให้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนอย่างจริงจัง มีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับความรู้ความสามารถครูภาษาไทย และคัดเลือกครูภาษาไทยที่มีคุณภาพ มีความพร้อมสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้แก่ครูมยุรีคุณเวียง ครูจัดการเรียนการสอนภาษาไทยด้วยเทคนิควิธีสอนและสื่อที่เหมาะสม ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน และคิด โดยปฏิบัติจริงและมีความสอดคล้องกับการพัฒนานักเรียนแต่ละกลุ่ม ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน การเขียน และการแสวงหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ ความสามารถพิเศษด้านภาษาไทย ทั้งเป็นรายกลุ่มและรายบุคคล รายงานความก้าวหน้าการพัฒนาการอ่านการเขียนต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ตามที่กำหนด การดำเนินงานขับเคลื่อนงานตามนโยบายสู่การปฏิบัติของสถานศึกษา นโยบาย คิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านหนองเจริญ มองเห็นถึงความสำคัญในการขับเคลื่อนให้นักเรียนคิดเลขเร็วและคิดเลขเป็น มีการจัดทำแผนพัฒนาการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย คิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น โดยนำข้อมูลของผู้เรียนมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามนโยบาย สามารถนำไปปฏิบัติได้ มีโครงการพัฒนาคุณภาพทางคณิตศาสตร์ที่สอดคล้องกับปัญหา บุคลากรมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนา มีการจัดทำปฏิทินการเรียนรู้ที่เหมาะสมชัดเจน สามารถปฏิบัติได้ตามนโยบาย มีทะเบียนแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนและนอกโรงเรียนที่เกี่ยวกับการคิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น เพียงพอต่อการนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และบันทึกเป็นปัจจุบัน มีการประเมินผลการใช้แหล่งเรียนรู้อย่างครอบคลุม จัดตารางกิจกรรมการคิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น เหมาะสมตามบริบทระดับชั้นเรียน มีเครื่องมือและสื่อคิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น ที่หลากหลาย และวัดประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมทุกองค์ความรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูผู้สอนมีการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม สร้างแรงจูงใจจากตัวอย่าง เหตุการณ์ และสถานการณ์ที่น่าสนใจ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ฝึกให้มีการแบ่งกลุ่ม การทำงานเป็นทีม พร้อมนำเสนอผลงาน และยอมรับแนวคิดจากผู้อื่น มีการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลาง เพื่อสร้างแรงจูงใจและแรงบันดาลใจแก่ผู้เรียน โดยการกำหนดโจทย์ เงื่อนไข สถานการณ์ที่น่าสนใจ และท้าทาย ฝึกให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติงานจากสถานการณ์จำลอง และสถานการณ์จริง มีการวัดประเมินผลในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน ประยุกต์ใช้สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยี กับการจัดกิจกรรม เพื่อกระตุ้นความสนใจ ความสามารถ และสร้างทักษะแก่ผู้เรียน ครูมีความใจกว้าง ยอมรับในความสามารถ การแสดงออก และความคิดเห็นของผู้เรียน มีการวางแผนเกี่ยวกับเวลาในการจัดกิจกรรม การเรียนรู้อย่างชัดเจน ทั้งในส่วนของเนื้อหาและกิจกรรม ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้และจัดระบบการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้สอนและเพื่อนในชั้นเรียน กล้านำเสนอและแสดงความคิดเห็น โต้แย้งอย่างมีเหตุผล มีความรับผิดชอบ สามารถทำกิจกรรมจนสำเร็จลุล่วง ร่วมกันจัดเก็บ ทำความสะอาดอุปกรณ์ และสถานที่หลังจากปฏิบัติกิจกรรม กิจกรรมส่วนใหญ่จะเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ฝึกทักษะการอ่าน การฟัง การพูด และการคิด เช่นการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ สร้างสถานการณ์ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนบูรณาการข้อมูล ข่าวสาร สารสนเทศ สู่การสร้างองค์ความรู้ ทั้งจากการปฏิบัติ จากประสบการณ์ และจากการสรุปทบทวนของผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองเจริญ ได้ดำเนินงานตามโครงการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทั้ง สี่ ด้าน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีคุณธรรม จริยธรรม อยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม รู้จักความรับผิดชอบชั่วดี มีน้ำใจ ปฏิเสธสิ่งที่ผิด และมีความรู้สึกนึกคิดที่ดีกับทุกคน สาม มีงานทำ มีอาชีพ พัฒนาสมรรถนะของตนเอง ใช้องค์ความรู้ในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี เคารพ และปฏิบัติตามกฎกติกา วัฒนธรรม จารีตประเพณี มีน้ำใจนักกีฬา ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองเจริญ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการ การนิเทศ ติดตาม ประเมินผล การจัดการศึกษาทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ